มาปิดท้ายกันที่ทองคำนะครับทองคำวันนี้ระบบคำนวณแนวรับแนวต้านประจำวันมาให้ใหม่ครับโดยมี average point อยู่ที่ 1916.83 แนวต้านนะครับอยู่ที่ 1938 1951 และ 1973 ตามลำดับนะครับส่วนแนวรับอยู่ที่ 1904 1882 และ 1869 ตามลำดับเช่นเดียวกัน แม่น้ำของระบบนะครับ ตัดลงมาใต้เส้นเหลือง อันแสดงถึงแนวโน้มที่ เริ่มจะเป็นขาลงในระดับเฟรม1ชั่วโมงนะครับแต่ปรากฏว่า วันนี้ก็ได้มีการเบรกแม่น้ำขึ้นไปแล้วนะครับเป็นสัญญาณเตือนว่าเอ๊ะแนวโน้มขาลงใน time frame 1ชั่วโมงนี้เริ่มที่จะไม่สวยงามแล้วหรือเปล่านะครับ แต่ก็ขึ้นมาติดแค่อยู่ตรง resistance 1 ที่ 1938.66 บริเวณนี้นะครับประกอบกับ Sto ของ1ชั่วโมงก็ขึ้นสุด oversold นะครับขอให้ overbought นะ แต่เป็น overbought ต่อเนื่องนะครับ bought overbought แล้ว overbought อีกเขาเรียก super sto นั่นเองนะครับ อย่างที่จะเคยบอกอยู่นะครับว่าบางที ยึด Sto เป็นหลัก ตลอดก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาจะขึ้นแล้วขึ้นอีกก็มีนะครับ แต่ก็มองว่ามีโอกาสที่จะย่อลงมาได้ก่อนนะครับเพราะว่าเขามาติดแนวต้านนะซึ่งเป็นบริเวณขอบเทรนด้วยนะครับ เบื้องต้นก็ อาจจะ sell ก่อนได้นะครับตรงนี้ เป้าหมายก็ average point หรือ support 1 อยู่ที่ ปลายไส้เดิมของเมื่อคืนนะครับ ตามลำดับนะ แต่ถ้าหากว่าทะลุข้าม resistance 1 ขึ้นไปได้ถ้า break resistance 1 ขึ้นไปได้อาจจะต้องถอยก่อนนะครับ หรือ นี่เลยฮะถ้าหลุดทะลุเส้นเหลืองขึ้นไปนะครับ resistance 2 หรือเส้นเหลืองนี้นะถ้าทะลุเส้นเหลืองขึ้นไปได้อาจจะต้องระวังนะครับสำหรับขา sell ประมาณเกือบ 2,000 จุดระยะไกลนิดนึงนะครับ ถ้าขา sell stop loss สั้นก็เมื่อ break resistance 1 แต่ถ้าอยากสู้ต่อได้ถึง resistance 2 นะครับ resistance 1 อยู่ที่ 1940 แล้วกันนะโดยประมาณ stop loss ที่ 1 ฝั่ง sell หรือถ้าหากจะสู้ต่อนะครับเอาแค่หลุดเส้นเหลืองพอนะฮะ ถ้าเบรกเส้นเหลืองขึ้นไปได้ อันตรายนะครับ ประมาณ 1956 Stop loss ที่ 2 ของฝั่ง sell นะครับ ถ้าใคร sell นะ ทำไมถึงให้ระวังนะครับ ลองมาดูขยับมาดูที่ time frame day ครับ นี่นะ time frame day ตัวหนังสือบางนิดนึงนะครับแต่ดูลักษณะกราฟนะครับ time frame day คือทรงกราฟยังคงเป็นขาขึ้นนะครับ มีการย่อตัวลงมาที่แม่น้ำของ time frame day นะครับ ลงมาที่แม่น้ำแล้วก็เด้งกลับนะแล้วทำลักษณะของ pin bar ที่แนวรับด้วยนะครับ Sto ของ time frame day ก็ลงสุดกำลังจะงัดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ให้น้ำหนัก ไปทางขึ้นได้ด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับใน time frame ใหญ่ นะ อาจจะโดนแรงผลักดันจาก เทคนิค time frame ใหญ่นะครับ ให้กลับขึ้นไปได้นะครับ ตรงนี้ดัก sell สั้นๆก่อนจังหวะที่ชนแนวต้านนะครับ ตามที่บอกเมื่อตอนต้นนะครับ แต่ถ้าหากว่าเขาเบรก ขึ้นมาเหนือเส้นเหลืองได้เนี่ย อันนี้น่าจะต้อง buy ตามนะครับ ถ้าเบรกเหนือเส้นเหลืองได้นะครับ น่าจะต้องปรับฝั่งเป็นหน้า buy นะครับ เพราะเขาอาจจะไปตาม time frame day ได้ครับ ในส่วนของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนั้นนะครับ ที่ FED ประกาศมาเมื่อคืนนี้นะฮะเมื่อตอนดึกนะครับ ก็เรียกว่าอาจส่งผลไม่มากนักนะครับ เพราะว่าตลาดซึมซับอยู่แล้ว เขารู้กันอยู่แล้วนะครับว่าจะต้องมีการขึ้นดอกเบี้ยนะครับ แล้วก็ขึ้นแค่ 0.25% ก็คือไม่ได้เกินความคาดหมายนะครับ ก็เลยไม่ส่งผลมากนักนะครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายช่วงค่ำนะครับ ถ้ามีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวจะอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะครับ ระหว่างวันก็พบกับโค้ชบีโค้ชโฟกแล้วก็โค้ชนัตโตะนะครับ กับการนำเทรดในกลุ่มนะครับสำหรับ วันนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ พบกันใหม่ วันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ